เคยได้ยินกันไหมครับ เวลาคนเฒ่าคนแก่พูดว่าคนนี้วันแข็งของไม่ค่อยถึงตัว หรือคนนี้วันอ่อนใจอ่อนไปหน่อย แล้วคุณสงสัยอีกไหมว่ามันหมายความว่าอะไร วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวโบราณที่สืบต่อกันมาหลายร้อยปี เรื่องวันแข็งและวันอ่อนว่ามันเป็นอย่างไร แล้วคนที่เกิดวันแข็งจะมีลักษณะอย่างไร ใครที่เกิดวันอ่อนจะเป็นแบบไหน แล้วทำไมวันเดือนและปีเกิดถึงมีผลกับชีวิตเรา ลองฟังและสังเกตกันดูนะครับ เผื่อว่าคุณเองจะได้รู้ว่าเกิดวันแข็งหรือวันอ่อนแล้วตรงกับตัวคุณเองหรือไม่ เรามาเริ่มจากวันแข็งในความเชื่อโบราณหมายถึงวันเกิดที่มีพลังเข้มข้น รุนแรง ใจเด็ด และสู้ชีวิตไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ และที่สำคัญคนวันแข็งเชื่อกันว่าของไม่ค่อยถึงตัว ผีไม่กล้าเข้าใกล้ ส่วนวันอ่อนก็คือวันเกิดที่มีพลังนุ่มนวลอ่อนโยน มีเสน่ห์ต่อคนรอบข้าง แต่ก็เปราะบางกว่า เจอเรื่องหนักๆ บางทีก็ใจอ่อน หรือถอดใจได้ง่ายครับ ดังนั้นวันแข็งไม่ได้ดีกว่าวันอ่อน วันอ่อนก็ไม่ได้ด้อยกว่าวันแข็ง มันสะท้อนพลังชีวิตและนิสัยที่แตกต่างกันเท่านั้นเองครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดตามวันเกิดของแต่ละวันกันครับ เริ่มจากวันอาทิตย์เป็นวันแข็งกลาง วันอาทิตย์โบราณถือว่าเป็นวันแห่งอำนาจและบารมี คนเกิดในวันนี้มักมีภาวะผู้นำสูง ใจใหญ่ ชอบให้เกียรติและอยากได้เกียรติกลับคืน จุดแข็งมีคนเกรงใจ มีชื่อเสียงเกียรติยศคุ้มครอง ส่วนจุดอ่อนก็คือใจแข็งเกินไป บางครั้งหัวร้อน ไม่ชอบให้ใครมาสั่ง เรียกได้ว่าแข็งในเชิงบารมีครับ วันจันทร์เป็นคนวันอ่อน วันจันทร์คนโบราณเรียกว่าวันเสน่ห์ คนวันนี้ใจดี อ่อนโยน นุ่มนวล มีเมตตาและเสน่ห์แรง จุดแข็งคือมักมีคนรักใคร่ มีผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างคอยอุปถัมภ์ จุดอ่อนคือใจไม่แข็งนัก เจอเรื่องใหญ่ก็อาจถอดใจเร็ว นี่แหละครับ เสน่ห์คือเกราะป้องกัน แต่ก็อาจกลายเป็นจุดอ่อนได้เช่นกันครับ วันอังคาร วันแข็งที่สุด วันอังคารได้ชื่อว่าเป็นวันนักรบ แข็งที่สุดในทั้งเจ็ดวัน คนวันนี้ใจเด็ด เดินหน้าไม่กลัวใคร พูดตรงขวานผ่าซาก จุดแข็งคือผ่านเรื่องหนักๆได้ ของไม่ค่อยถึงตัว จุดอ่อนคือใจร้อน มีศัตรูเยอะ และขาดความนุ่มนวล คนวันอังคารเป็นต้นแบบของคำว่าวันแข็งเลยก็ว่าได้ครับ วันพุธมีทั้งแข็งและอ่อนซ่อนอยู่ในวันเดียวกัน ทีนี้วันพุธเราต้องแยกเป็นสองแบบนะครับ หนึ่งคือพุธกลางวันจัดว่าเป็นวันอ่อน ฉลาด เจรจาเก่ง วางตัวดี แต่ใจอ่อนและขี้เกรงใจ ส่วนพุธกลางคืนจัดว่าเป็นวันแข็ง ดื้อใจแข็ง เอาตัวรอดเก่ง โบราณว่าของเข้าตัวไม่ง่ายครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะดูว่าคนวันพุธแข็งหรือว่าอ่อน ต้องดูช่วงเวลาที่เกิดด้วยนะครับ วันพฤหัสบดี ถือว่าเป็นวันแข็งกลางๆ วันพฤหัสหรือวันครู โบราณถือว่าเป็นวันแห่งคุณธรรม คนวันนี้ดวงแข็งเพราะมีบุญ มีคุณธรรมคุ้มครอง จุดแข็งคือใจหนักแน่น รอบคอบ มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ จุดอ่อนคือบางครั้งดื้อ ถือดีไม่ยอมใคร แข็งในเชิงของคุณธรรมและหลักการครับ วันศุกร์คือวันอ่อน วันศุกร์เป็นวันแห่งเสน่ห์ ความรักและศิลปะ คนวันนี้อ่อนโยน น่าคบหา มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม จุดแข็งคือมีคนเอ็นดู มีคนอุปถัมภ์ จุดอ่อนคือใจอ่อน เชื่อคนง่าย ขาดความเด็ดขาด ถ้าพูดง่ายเข้าใจง่ายๆก็คือ วันศุกร์คือวันอ่อน แต่เป็นอ่อนที่มีเสน่ห์ครับ วันเสาร์แข็งคู่กับวันอังคาร วันเสาร์ได้ชื่อว่าเป็นวันกำหนัก และเป็นหนึ่งในวันแข็งที่สุด คนวันนี้มักเจอบททดสอบใหญ่ๆในชีวิต แต่ก็ไม่ล้มง่ายครับ จุดแข็งคืออดทนผ่านเรื่องใหญ่ได้เสมอ จุดอ่อนคือชีวิตมักมีเคราะห์อยู่บ่อยๆ แล้วมักเจอเรื่องยากๆมากกว่าคนอื่น ถือได้ว่าแข็งในเชิงทนทาน แต่ก็แลกมากับความเหนื่อยยากครับ นอกจากวันเกิดแล้ว โบราณเชื่อว่าเดือนเกิดและปีเกิดก็สำคัญครับ ทีนี้เรามาดูว่าเดือนเกิดและปีเกิดที่แข็งอยู่ในช่วงไหนบ้าง เดือนแข็งได้แก่เดือนสาม เดือนสี่ นั่นก็คือช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน เพราะคนเกิดในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงฤดูร้อนแล้ง ใจร้อนแต่แข็งแกร่งครับ และช่วงเดือนเก้าถึงเดือนสิบก็คือกันยายนและตุลาคม เพราะเป็นเดือนเปลี่ยนฤดู คนเกิดช่วงนี้ต้องปรับตัวเก่ง ถือว่าแข็งทนครับ ส่วนปีแข็งได้แก่คนที่เกิดปีขาล ถือว่าแข็งในเชิงกล้า ปีมะโรง ถือว่าแข็งในเชิงบารมี ปีมะเสง ถือว่าแข็งในเชิงเจ้าเล่ห์ ปีวอก ถือว่าแข็งในเชิงไหวพริบ และปีจอถือว่าแข็งในเชิงซื่อสัตย์และอดทน ทั้งหมดนี้คือปัจจัยเสริมที่ทำให้คนบางคนถูกเรียกว่าดวงแข็งครับ และนี่คือเรื่องราวของวันแข็งและวันอ่อน ตามตำราโบราณเราเห็นแล้วว่าวันแข็งก็ดีไปอย่าง วันอ่อนก็ดีไปอย่าง คนวันแข็ง แข็งแรง อดทน ผ่านเรื่องหนักๆได้ แต่บางครั้งก็ใจแข็งเกินไป คนวันอ่อน อ่อนโยน มีเสน่ห์ แต่ต้องระวังเรื่องความเด็ดขาด ไม่มีใครดีกว่าใคร มันคือความแตกต่างที่ทำให้คนแต่ละคนมีเสน่ห์เฉพาะตัวครับ แล้วคุณล่ะครับ เกิดวันแข็งหรือวันอ่อน ตรงกับตัวคุณวันไหน ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ผมอยากรู้จริงๆว่าคนดูส่วนใหญ่เป็นคนวันไหนกันบ้างครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ